สวัสดีครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเพจศูนย์จองพระเครื่องนะครับผมสราวุธนะครับขอนำเสนอในส่วนของ เหรียญหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโยนะครับ เป็น พระที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ อันนี้ต้องขอแจ้งให้ทราบเรียนแจ้งก่อนนะครับว่าทุกรายการบนเพจนะครับ เป็นพระแท้นะครับและเป็น รายการวัตถุมงคลที่มี พิธี พุทธาภิเษกหรือพิธีการปลุกเสกทุกรายการนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับ ปี 62 นะครับ แต่จะเป็นรายการ เนื้อทองแดงทั้งหมดนะครับ และเป็นพระที่ถูกเก็บ ไว้ตั้งแต่ปี 62 นะครับ โดยจะเป็นพระที่ถูกซีล นะครับเป็นพระที่ถูกบรรจุในกล่องทึบนะครับและมี ซีลพลาสติก ตั้งแต่ จัดสร้างนะครับตั้งแต่เมื่อปี 62 นะครับเป็นซีลผนึกเดิมนะครับ ซึ่งยังไม่เคยถูกแกะนะครับ และ รายการนี้นะครับ เป็นรายการที่มีโอกาสรับรายการพิเศษนะครับก็คือ จะเป็นรายการพิเศษมากกว่าปกตินะครับแต่จะเป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดนะครับ ซึ่งรายการพิเศษ เดี๋ยวทางเพจจะมีภาพรายการให้ชมใต้โพสต์นะครับ หรือจะแจ้งให้ทราบในทางข้อความนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามบูชาได้ที่เพจโดยตรงนะครับ โดยราคาบูชาอยู่ที่องค์ละ800 บาทนะครับมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับการชำระเงินนะครับ ต้องเป็นการชำระเงินในเวลาที่สั่งจองเท่านั้นนะครับ ทางเพจไม่รับการจองยอดเอาไว้นะครับต้องเป็นการโอนเงินชำระในเวลาที่สั่งบูชาเท่านั้นนะครับและเสมอมานะครับเน้นย้ำทางเพจไม่จัดให้มีการบริการเก็บเงินปลายทางในทุกๆกรณีนะครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งบูชาได้ที่เพจโดยตรงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องรบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสราวุธก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ